แล้ว จังคอยนี้ วิญญาณเอ๋ย โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย ลานา เดี๋ยวทีมงานพลุทีมงานตะไลก็เตรียมจักหน่อยนะครับเด้อ นะครับ เตรียมไว้สักวัน แต่อย่าฟ้าวจุดนะครับ ผู้อยู่ประจำทั้งปะรำพิธีเฮากะนะครับ เตรียมโมงของนะครับเนาะ นะ ผู้ใหญ่อยู่ที่ทางบ้านทีมงานเจ้าภาพเฮานะครับ เดี๋ยวเตรียมนะครับ ละลำมาโดนงานแล้ว ตั้งเสียงกะเริ่มคอย ผักกะเดาม่วนน้ำอ้อย กะฟังแล้วสู่อัน มื้อนี้พ่อแม่ท่านได้พร้อมพับกับกัน มีลูกหลานหรือเหลนสู่คนทั้งปี ละเพิ่นทำบุญในคืนนี้ คือกุศลอันล้ำค่า เทิงข้าวปลาและน้ำ ของใส่ดอกเครื่องซอย ครบทุกอย่างเรียบร้อย โภชนาอาหาร พี่น้องลูกหลานทำบุญหาค่ำคืนวันนี้ มีพระสงฆ์มาเข้าเป็นสักขีพยานอยู่ ละผู้เพิ่นเป็นแก่นเข้าทางกำไปสงฆ์ สาวกองค์พระเจ้ามาซอยเป็นสักขี คันดวงวิญญาณ แม่จันทีสำเร็จมีจริง อยู่ไกลหรือไกล ละบ่มีไผแนมเห็นเจ้า สายสัมพันธ์ได้ขาดคอง อีแม่เอ๋ย ละแม่นสิออกปากฮ้อง หาเจ้าก็บ่เห็น พวกพี่น้องทั้งไปพี่ก็ยังห่วงอะไรหา ละคิดเห็นคุณความดีที่เคยทำไว้ ตัดสินใจทำบุญให้ เอากุศลฝากไปต่อ มื้อนี้คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเจ้าศรัทธา ขอแก่เทพเจ้า ให้ไปแจ้งดอกข่าวสาร บอกว่าทั้งไปกำพี่น้องอยู่ทางหลัง โอทิศผลท่านหาสู่อันทั้ง สิ้น แม่จันทีสำริดเอ๋ย พันได้ยินเสียงของตีสัญญาณแจ้งข่าว เจ้าไปสู่โลกหน้า พระลาอยู่ดอกซอยสู บ่ฮู้ว่าเจ้านั้น ไปอยู่แม่นทางใดเด้นอ หรืออยู่ในไตรภพสื่อสารคือเสียงของ หรือมาฟังลำร้อง ทางแจสวงไตห่มไผ่ มาไว้ไว้ยาสาโบแล้วจังคอยนี้ พวกพี่น้องทั้งไปมี ให้ทุกส่วนมาเอาสา มีข้าวปลาอาหารเครื่องกินของใส่ หรือไปถึงเมืองป่าเทวดา ให้น้ำ ทรง อานิสงส์ส่วนนี้ สิพาขึ้นสู่สวรรค์ คันมีแนวกีดกัน ขอเจ้าแม่ธรณี จงเอาแขนพาลาวมา ลาวมา รับเอากุศลสร้าง ขอนำทางดินฟ้า ทรงคุณธรรมอย่าใบเบียง ยินเสียงมองมอง ความ ดังขึ้นเป็นสื่อสาร มาเราก่อนเจ้า ส่วนแบ่งจะมีไป เด้นอ บ่อนมีไฟแสงกระพริบ ส่วนบุญของเจ้า แม่จันทีสำริดเอ๋ อย่าไปมองว่าสา มาเอาสาดอนส่วนแบ่ง เพิ่นตกแต่งเรียบร้อย เอาได้อย่างสบาย มีพระสงฆ์อยู่ค่าย เขตปลายดอกธรรมา มาซอยเป็นสักขีบ่มีบกพร่อง ศรัทธาตีขึ้นเด้อของ เพิ่นมาเอาไปแล้วตัว เบิ่งเพิ่นลอยอยู่เทิงฟ้า สีหน้ากะเบิกบาน รับผลทานจากพวกท่าน ขึ้นสู่วิมานแมน แดนสวรรค์เมืองสูง บนดาวดึงส์ตา เทวดามาคอยท่า ศรัทธาพุทธเห็นบ่ ตีฆ้องขึ้นบุญพอ ตีฆ้องขึ้นบุญแม่ เพิ่นรับเอาเรียบร้อย บ่มีของเกี่ยวแทน แดนมนุษย์โลกใต้ เพิ่นบ่อยู่ดอกมันทุกข์ ยกมือมาอำลา ส่องเบิ่งตีอยู่เทิงพุ้น ได้ผลบุญขึ้นสวรรค์อลัมเลิศ ไปเสียเถิดไปสู่แดนเมืองสูง ขาดสัมพันธ์กันสาสิ้นทั้งปวง เจ้าอย่าห่วง โลกมนุษย์สุดเหลือทน อันเจ้ากรรมนายเวร ขอจงโปรด ให้ยกโทษกับเขาเถิดสักหน กรรมเวรใดที่สร้างไว้เมื่อเป็นคน ชีพวายชนม์ให้ยกโทษโปรดอภัย บันไดทองบันไดแก้ว เมืองสวรรค์เปิดจางปาง เบิ่งวิญญาณเพิ่นย่าง เห็นอยู่บ่พุ่นพี่น้อง โอ้ย ให้ตีของ แม่นสงทาง ให้ตีของ แม่นสงทางวิญญาณเด้อ โอ้ยนาโอ้ยนอ วิญญาณเจ้า